อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
ข้าจะกลับมาแก้แค้นพวกเจ้าอย่างแน่นอน สุดยอดไปเลย
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
สายฟ้าฟาด
ถ้วยสมบัติทอง
สายฟ้าฟาดสายฟ้าฟาด
ถ้วยสมบัติทอง
อ่อนหัดจริงๆไม่ สู้ได้แล้วใช่ไหม
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
สุดยอดไปเลย
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
ถ้วยสมบัติทอง
เจ้าร้ายกาจมาก
สายฟ้าฟาด
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
ถ้วยสมบัติทอง
ข้าจะกลับมาแก้แค้นพวกเจ้าอย่างแน่นอน
อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย อย่าตีฉันฉันยังเด็กอยู่เลย
สุดยอดไปเลย แน่จริงก็มาสู้กับข้าสิ
ถ้วยสมบัติทองทองไหลมา
รักนิรันดร์
อันดับหนึ่ง เจ้ารอก่อนเถอะข้าจะกลับไปฟ้องหัวหน้า ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
ถ้วยสมบัติทอง
เจ้าร้ายกาจมาก อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าน้องที่จะระเบิดแล้ว จังเลย ในหินก็จะระเบิดแล้ว
ท่านเทพเจ้าช่วยข้าด้วย
สุดยอดไปเลยสายฟ้าฟาด
เจ้าร้ายกาจมาก เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
เงินทองไหลมา
ลาลา
ข้าคือปลาปักเป้าน้องที่จะระเบิดแล้ว ถ้วยสมบัติทอง
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับ
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ใครกล้ามาขวาง
ถ้วยสมบัติทอง
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
พระเจ้าเจ้ารวยแล้ว
ถ้วยสมบัติทอง
ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย
เงินทองไหลมา ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย ปืนใหญ่ไม่จำกัด
ขอร้อง อย่าตีเขาเลย
ถ้าแน่จริงก็มาสู้กับข้าสิ
เงินทองไหลมา
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
อ่อนหัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
อ่อนหัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
รักนิรันดร์
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
ยอมรับความหวาดกลัวในตัวเจ้าซะเถอะ
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
เงินทองไหลมา
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
ถ้วยสมบัติทอง
สุดยอดไปเลย ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย จรวดไฟทะลุ อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
อยากลองโดนการลง
สุดยอดไปเลย สหายอดทนไว้ ไว้ชีวิตด้วยเธอ
ขอร้อง อย่าตีเขาเลย
ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
จัดการให้แล้ว
ปืนใหญ่ไม่จำกัด
อยากลองโดนการลงโทษของราชินี
ข้าจะไปถมทะเลให้เรียบเลย
เจ้าร้ายกาจมาก
ไม่มีใครแยกพวกเราออกจากกันได้
สหายอดทนไว้
รักนิรันดร์
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
สุดยอดไปเลยอย่างแน่นอน
อยากลองโดนการลงโทษของราชินีไหมล่ะ
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เจ้าร้ายกาจมาก
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า สุดยอดไปเลย
ใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
สุดยอดไปเลยอย่างแน่นอน
เจ้าร้ายกาจมาก
เงินทองไหลมา
ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดได้
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
สหายอดทนไว้
อ่อนหัดจริงๆไม่มีใครจะมาสู้ได้แล้วใช่ไหม
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
ไว้ชีวิตด้วยเธอ
ทำไมชุดกระจายเป็นข้าด้วย
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า
ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
อยากลองโดนการลงของราชินี
หลบยังไงก็หลบไม่พ้นถูกยิงโดนแล้ว
สายฟ้าฟาด
ทำไมทุกครั้งถึงต้องเป็นข้าด้วย
ใครกล้ามาขวางข้า
Perfect
อย่าตีฉันตัวที่อยู่ริมนั่นคุ้มกว่า สหายอดทนไว้
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
ปืนใหญ่ไม่จำกัด
ฮิ ข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
ขอร้อง อย่าตีเขาเลย
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
<laughs> ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว
เจ้าจะอ่อนโยนกว่านี้ไม่ได้ใช่ไหม
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ลาลาลา ข้าคือปลาปักเป้าน้อยที่จะระเบิดได้ ใครกล้ามาขวางข้า
จัดการให้ได้
สหายอดทนไว้
อย่าตีฉัน ฉันยังเด็กอยู่เลย
ฮิฮิข้าคือเทพเจ้ากุ้งอันดับหนึ่ง
<laughs> ถึงเวลาอาหารเย็นอีกแล้ว